อาจารย์สมศักดิ์ได้พูดถึงทางคุณภูมิธรรมนะคะ คนเดือนตุลาเหมือนกันนี่แหละ ซึ่งทางคุณภูมิธรรมเนี่ยได้ยืนยันเลยนะคะว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจะแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยจะไม่แตะในหมวดหนึ่งและหมวดสองซึ่งเกี่ยวข้องกับ พระราชอำนาจที่อยู่ในมาตราต่างๆก็คือทางเกี่ยวกับหมวดของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยแหละไม่แตะเลย โดยอาจารย์สมศักดิ์บอกว่า มันแปลว่าข้าราช ข้าราชการในพระองค์เนี่ยปล่อยนะคะให้ทางกษัตริย์วชิราลงกรณ์เนี่ย ใช้เงินสาธารณะยังไงก็ได้โดยไม่ต้องผ่านโดยไม่ต้องผ่านการตรวจสอบเลยโดยจะแต่งตั้งโยกย้ายใคร หรือว่าจะใช้เงินสาธารณะยังไงก็ได้ จะสั่งย้ายผบทบ นะหรือว่าจะแต่งตั้งผบตร ให้คนเนี่ยจะออกจากตำแหน่งแล้วไปอยู่ในราชการข้าราชการในพระองค์ก็ยังได้ โดยอาจารย์สมศักดิ์บอกว่า อำนาจเนี้ยมันขัดแย้งกับหลักประชาธิปไตยอย่างชัดเจนเลย แล้วก็บอกว่าไหนๆแล้ว เนี่ยเดือนหกตุลาเนี่ยคนพวกเนี้ยคนอย่างอ้วมภูมิธรรมเนี่ยซึ่งเป็นคนในเดือนตุลาเหมือนกันเนี่ยก็ออกมารำลึกนะหกตุลาโดยที่ว่าตัวเองนั้นก็พยายามที่จะ มองข้ามนะในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ก็คือ คล้ายๆว่าอาจารย์สมศักดิ์กำลังต่อว่านะว่าตัวเองก็รู้ดีว่าอะไรมันเกิดขึ้น นะคะแต่ว่าไม่กล้าที่จะแตะเลยแม้แต่น้อยนะคะก็อย่างที่เรารู้แหละว่า เป็นคนที่เข้าไปในพรรคเพื่อไทยแล้วอะเนาะก็ไหนๆก็ไหนๆนะคะขอเสนอ บทความอันนี้นะคะนี้เป็นบทความของผู้จัดการนะคะบอกว่าภูมิธรรมนั้นยันไม่แตะ หมวดหนึ่ง สองนะคะเหตุเป็นเพราะเป็นชนวนปัญหาใหม่ไร้ปัญหาก้าวไกลไม่ร่วมแล้วก็ยันที่จะแก้รัฐธรรมนูญให้ประชาธิปไตยนั้นมันงอกเงยขึ้นมา เขาบอกว่ารองนายกรัฐมนตรีลั่นที่จะไม่แตะในหมวดหนึ่งแล้วก็หมวดสองเพราะว่ามันจะเป็นชนวนปัญหาใหม่ ย้ำนะคะก้าวไกลนั้นไม่ร่วมไม่มีปัญหาอะไรเลยพร้อมที่จะจัดเวทีในการรับฟังความคิดเห็น แล้วก็ยันในการแก้รัฐธรรมนูญจะทำให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นด้วย เขาบอกว่าที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะภูมิธรรมก็ได้ให้สัมภาษณ์ในกรณีที่พรรคก้าวไกลนั้นไม่เสนอ บุคคลมาร่วมเป็นคณะกรรมการเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามติ เพื่อแก้ไขปัญหาความคิดเห็นที่แตกต่างในเรื่องของรัฐธรรมนูญปีหกสิบแล้วก็จะมีผลกระทบกับการทำงานหรือไม่นะคะอ้วนภูมิธรรมบอกว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลย เพราะว่าเราเนี่ยมีความจริงใจในการเสนอทุกฝ่ายมาร่วมคุย เพื่อที่จะได้ข้อสรุปเบื้องต้นแต่ถ้าพรรคก้าวไกลนั้นไม่สะดวกมาก็ไม่เป็นไรเพราะแนวทางของเรานั้นไม่เสนอไม่ไม่สามารถที่จะนำคนมาร่วมมาเข้าร่วมกันได้แบบครบถ้วนอยู่แล้ว ดังนั้นคนที่ไม่ได้มาเข้าร่วมเราก็จะจัดเวทีเพื่อรับฟังความคิดเห็นเหมือนกับ พี มูฟ ที่ถ้าอยากจะคุยเนี่ยตนก็มาจัดเวทีให้ เมื่อถามว่าพรรคก้าวไกลเห็นว่ารัฐบาลไม่ได้มีความชัดเจนว่าจะแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับหรือไม่ จึงตัดสินใจไม่มาเข้าร่วม นายภูมิธรรมก็เลยกล่าวว่าเราเนี่ยชัดเจนเลยว่าเราจะแก้ทั้งฉบับ แต่ยกเว้นไม่แตะหนึ่งกับสองก็คือเป็นหมวดของพระราชอำนาจ นอกนั้นเนี่ยก็จะพยายามแก้ให้มันเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าพรรคก้าวไกล ไม่เห็นด้วยจะไม่มาเข้าร่วมในเรื่องนี้ไม่เอาด้วยกับเรื่องนี้ไม่เป็นไรเลยพรรคเพื่อไทยไม่ได้ถือว่าเป็นความเห็นต่างแต่เราเห็นว่าการแก้ไขในเรื่องที่กล่าวไว้ว่า ไม่ควรจะมีเป็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เห็นต่างในสังคม แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยผมคงจะต้องขอจริงๆแหละ เพราะว่าการแก้ไอ้หนึ่งสองเนี่ยมันจะไปแตะพระราชอำนาจแล้วมันก็จะกลายเป็น ชนวนในความขัดแย้งใหม่ที่มันจะเกิดตามขึ้นมาด้วย นะคะแล้วก็ อ่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ อืมน่าจะประมาณนี้เนาะเพราะว่า มีลองคลิกอ่านเพิ่มเติมแล้วเนี่ยมันมันก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมละ อืมนะคะก็คือคุณภูมิธรรมก็เน้นย้ำแค่นี้แหละว่าจะไม่แตะนะเพราะว่ามันจะเป็นการ เพิ่มเติมความแตกแยกหรือว่าก่อให้เกิดความขัดแย้งอะไรขึ้นมาอีก นะก็ทำให้อาจารย์สมศักดิ์นั้นรู้สึกผิดหวัง แล้วก็พอเราเข้าไปดูในความคิดเห็น ของอ่าผู้คนที่อยู่ใน Facebook ของอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยก็พูดเลยนะคะบอกว่าก็พูดมาเลยดีกว่าว่าเป็นข้าทาสนะคะว่าสั้น พูดไปเลยดีกว่าว่าไม่อยากเลิกทาสนะว่างั้นเถอะ แล้วก็บางคนก็บอกว่าเพื่อไทยเนี่ยเคยให้คำมั่นว่าจะแตะมาตราหนึ่งหนึ่งมาตราหนึ่งอ่าขออภัยนะไม่ใช่หมวดหนึ่งหมวดสองหรอผมว่าไม่เคยนะ เขาไม่เคยคิดจะแตะอยู่แล้วมากกว่า นะคะแล้วก็ในการแก้ไขในเรื่องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปถามถึงหรอกเขาก็ชัดเจนมาตั้งแต่ทีแรกแล้ว นะก็ส่วนใหญ่ก็เห็นพ้องต้องกันแหละว่าก็เนี่ยแหละเพื่อไทยก็อย่างนี้แหละก็ไม่ต้องไปหวังอะไร อืมนะคะประมาณนี้เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่ามีคนเขาเอา อ่าเดี๋ยวนะ มีคนเขาเอาข้อมูลมาปล่อยนะคะเขาก็จะบอกว่าอาจารย์สมศักดิ์เนี่ย อ่าบิดเบือนแต่ว่าคนที่เอามาปล่อยเนี่ยก็จะเป็นสลิมเนี่ยแหละก็อันนี้ก็โอเคเราตัดจบตรงที่ว่าอาจารย์สมศักดิ์ก็ไม่ค่อยพอใจนะคะที่ทางภูมิธรรมเป็นคนเดือนตุลาเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวในสิ่งที่มันเป็นเรื่องจริงเลยก็ว่างั้นเถอะ